สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเครือข่ายบางนากับดิฉันทัชนกศรีธเนศชัยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีพิธีกรอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ ลุงแจ่มหรือที่เราจะคุ้นเรียกว่าลุงแจ่มกันนะคะ กับคุณวิทูลพึงประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะลุงแจ่มคะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้เราก็ยังไม่ได้มาสองคนด้วย
ครับ มาอีก
มามีอีกท่านหนึ่งค่ะ
อืม
วันนี้อยากให้ติดตามชมกันมากๆสำหรับใครนะคะที่มีแผนกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ ทั้งไปท่องเที่ยว รวมถึงไปทำงานอยากบอกก่อนเลยว่าคิดให้ดีก่อนเดินทางไปต่างประเทศค่ะ แขกรับเชิญในรายการของเราในวันนี้นะคะ ที่จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณธงชัยชาญสวัสดิ์ค่ะ ขออภัยค่ะชาสวัสดิ์ค่ะอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ครับก่อนอื่นเอาเรื่องนี้เลย
ค่ะ
คนกำลังฮิตมากเลย ไปตอนนี้ไปจองก็ไม่ได้นะ จะไปปีใหม่เนี่ยก็ไปไม่ได้
ไปไหนคะลุง
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นแน่นมากตอนนี้คนไทยอยู่ญี่ปุ่นแน่นมากตั้งแต่ญี่ปุ่นมีมาตรการยกเลิกการขอวีซ่าสำหรับคนไทยให้เดินทางโดยไม่ต้องใช้วีซ่า
อ่า <laughs> ใช่ไหม นี่เห็นไหม ใช้คำว่ายกเลิกวีซ่า จริงๆวีซ่าก็ยังมีนะ
ครับ
ยังมีวีซ่าอยู่
จริงๆต้องใช้ว่าอะไรคนใช้เยอะมาก
ยกเว้นฮะเขาเรียกว่ายกเว้นวีซ่าสำหรับคน
เออ
ยกเว้น
ที่จะไปท่องเที่ยวญี่ปุ่น
อืม
ไม่เกิน15วันนะครับ
แค่นั้นเองนะ
15วันนะครับ
ยกเว้นไม่ไปไม่ต้องขอวีซ่าตอนไปแค่15วัน
15 วัน
แต่ถ้าไปมากกว่า15ล่ะคะท่าน
ใครก็ตามจะเที่ยวญี่ปุ่นเกิน15วัน จะไปทำงานจะไปเรียนหนังสือจะไปเยี่ยมญาติจะไปอยู่เกิน15วันต้องขอวีซ่าก่อนทั้งหมดเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น
ครับ
ในการที่จะให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะๆด้วยความสะดวก
อืม อืม
ค่ะ
นะครับแต่ย้ำว่านะท่าน ถ้าไปญี่ปุ่นโดยไม่ขอวีซ่าท่านอยู่ได้ไม่เกิน15วันนะครับ
อืม
ท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับว่ายกเว้นแล้วเนี่ยท่านจะอยู่ได้ยาวเลยเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
15วัน อะไรเกิดขึ้นถ้าท่านอยู่เกิน อันตรายมากนะถ้าท่านเป็นผู้นิยม
ยังไงคะท่าน
ญี่ปุ่นอยู่เกินปุ๊บนะครับถ้าท่านอยู่เกินวันสองวันเนี่ยอย่างน้อยท่านจะไม่ได้กลับไปญี่ปุ่นในอีก5ปี
อืม
อยู่เกินเนี่ยอย่างน้อย
5 ปีห้ามไปญี่ปุ่นเลย
แบ็คลิสต์เลย5ปีอย่างต่ำ
แบ็คลิสต์เลยเหรอ
ใช้คำว่า blacklist ได้เลยใช่ไหมคะท่าน
ครับบล็อกท่านเลย5ปีเพราะว่าคนไทยเข้าญี่ปุ่นต้อง
อืม
สแกนลายนิ้วมือ
ไอ้ จิ้ม
ค่ะ
ท่านจะเปลี่ยนชื่ออีก500ชื่อก็ตามเนี่ย
สองนิ้ว
ลายนิ้วมือท่านไม่เปลี่ยน
ไปศัลยกรรมก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
พอท่านกดปึ้งเนี่ยเขาก็รู้ว่าคนคนนี้เคยอยู่ญี่ปุ่นเกิน
ค่ะ อืม
ก็จะถูกเชิญกลับทันทีนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะแต่ถ้าท่านอยู่แล้วแอบไปทำงานอีก
อืม
ท่านอาจจะโดนไม่ให้เข้าญี่ปุ่นตลอดชีพ
อ
ตามกฎหมายญี่ปุ่น
ืม
นะครับ
อืม
คือถ้าท่านเที่ยวเพลิน
ค่ะ
ครับ
อธิบายกับตม.ญี่ปุ่นเที่ยวเพลินมีเงินเยอะเที่ยวเพลินอันนี้เขาก็ฟังขึ้นแต่ท่านก็มีเจตนาที่จะละเมิดกฎหมายเขา
อืม
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านอาจจะถูกแบน5ปีเพราะว่าเจตนาท่านไม่ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเขารู้ว่าท่านไปแอบทำงาน แอบไปประกอบอย่างอื่นเนี่ยนะฮะ
หนักเข้าไปอีก
ตลอดชีพเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
โอ้
นะครับ
ห้ามไปญี่ปุ่นตลอดชีพเลยเหรอ
ครับ ครับอันนี้เป็นมาตรการกฎหมายของ
อ๋อ ครับ
ตม.ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยคำว่า ยกเว้นวีซ่าเท่านั้นเองนะครับยกเว้นวีซ่าสำหรับการท่องเที่ยว
15 วัน
อืม
15 วันนะครับ
ไม่ใช่ยกเลิก
ค่ะ
ไม่ใช่นะและ15 วันนี้ท่านจะไปทำงานก็ไม่ได้นะครับถ้าเขาพบว่าใน15
ค่ะ
วันท่านบอกวันที่15กลับ
อืม
แต่ไปถึงทำงานโลกเลยเนี่ย13 วัน แล้ววันที่14วันที่15กลับ
ครับ
ระหว่างทางนั้นเขาก็รู้ว่าท่านไม่ได้มาเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานท่านก็โดนอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าวีซ่ายกเว้นวีซ่าหรือยกเลิกเนี่ยนะครับ ต้องใช้คำว่ายกเว้นให้เฉพาะคนไปเที่ยวไม่เกิน14 วันนะครับอันนี้
อืม
วันที่ 15ต้องกลับ
ก็ เรียนเพื่อความเข้าใจนะครับแล้ว
ค่ะ
กลับ
ก็เพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับไม่ใช่ว่าท่านไปถึงแล้วเนี่ยเขาจะให้ท่านเข้า เมืองได้เลยนะท่านต้องมีตั๋วที่ยืนยันที่นั่งขากลับ
อืม
ไปแสดงกับตม.ญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเขาสงสัยดูโงเ่เฮงแล้วไม่ใ
แปลกๆนะอะไรอย่างงี้
อืม
ช่สงสัยจะมาทำอะไรมั้ง
ค่ะ
เขาก็จะขอดูหลักฐานว่าท่านสามารถมีชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นได้15 วัน เช่น ไหนขอดูบัตรเครดิตซิ
ค่ะ
อืม
ก็มีเงินหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ไหนขอดูเงินสดที่พกมาซิใช่ไหม
อืม
อืมครับ
ไหนขอดูตั๋วซิว่าคุณจะอยู่ไม่เกินนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ตั๋วเนี่ยไม่ยืนยันเลยว่าจะนั่นแล้วก็เป็น
จะกลับ
low cost เป็นอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ท่านเข้าประเทศเพราะเขาสงสัยว่าท่านมีเจตนาอื่น
ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้ก็
อืม
เพื่อความเข้าใจกันนะครับอันนี้มันเป็นมาตรการของฝ่ายญี่ปุ่น
ค่ะ
ประเทศไทยรัฐบาลไทยกระทรวงการต่างประเทศก็ไปทำอะไรไม่ได้นะครับก็ได้แต่แสดงความเป็นห่วงชี้แจงข้อเท็จจริง และเมื่อท่านมีปัญหาเราก็ช่วยเหลือท่านตามภาระหน้าที่
มีไหม ตั้งแต่เปิดมา1 กรกฎาคมใช่ไหมมีไหมมีปัญหาไหม
ไม่น้อยครับไม่น้อยไม่น้อย
ไม่น้อยอ้าวเยอะสิครับ
ไม่น้อยนะครับ <laughs> ก็มีอยู่มีอยู่เกิน
ค่ะ
<laughs> เป็นแบบไหนแบบไหนเปอร์เซ็นต์ปัญหาที่เราเจอ
7% อยู่เกินนะอยู่เกินที่สำคัญคือเข้าใจผิดอย่างที่ผมเรียนข้างต้น
อ๋อ
นึกว่าไปแล้ว
อยู่ได้เลย
คือ เข้าใจผิดโดยสุจริตอ่ะอาจจะบางทีอาจจะไม่ตั้งใจนึกว่าอยู่ได้เลยอยู่สัก
อืม
3 อาทิตย์
ครับ
เดือนหนึ่งแล้วค่อยกลับอะไรเงี้ยนะอันนี้เข้าใจผิดโดยสุจริตก็มี
อืม ค่ะ
อืม
แต่ประเด็นคำถามที่กำลังจะตามมาเนี่ยมัน จากมาตรการอันนี้เนี่ยมันนำไปสู่การหลอกลวง
ค่ะ
คนไทย มากขึ้น
หลอกลวงยังไงมากขึ้นแทนที่กลายเป็นว่าไม่ต้องขอวีซาสำหรับการไปท่องเที่ยว15วันเนี่ยค่ะท่านมันจะทำให้การหลอกลวงน้อยลงเพราะว่าอะฉันไปได้แล้วแต่หลอกลวงอะไรกลับมาเพิ่ม
อืม
ไปเที่ยวอันนี้ก็คือว่าโดยที่คนฟังเนี่ยอย่างเราจั่วหัวรายการเมื่อกี้ว่ายกเลิกวีซ่า
ขึ้นคะ อืม
คำว่ายกเลิกนี่ก็คือว่า
ไม่มีเลย
เหมือนเราไปเชียงใหม่เลยอย่างเงี้ย
3-4เดือนไม่ต้องใช้
ฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยคล้ายๆว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นยกเลิกวีซ่าแล้วนะเนี่ยมีงานมีตำแหน่งงานที่ญี่ปุ่นเงินเดือนอย่างน้อยๆก็เงินเดือนเดือนละ100,000
อ๋อ
บาทใช่ไหมเอาค่าใน
ลุกวาวค่ะท่าน
อืม
อยู่เมืองไทยได้15,000เองค่ะ
<chuckles>
ก็ ค่านายหน้าตามมาตรฐานสากล2 เดือนก็
ครับ
200,000 หรือ
ค่ะ
300,000
ค่ะ
อืม
นะก็จ่ายไปปุ๊บอยู่เกิน15 วันตม.จับ ก็โดยความที่
คิดว่าทำงานได้
คิดว่าทำงานได้
อืม
อืม
แล้วก็ไปด้วยความ สุจริต
ค่ะ
นะไปกู้เงินเข้ามาอีก
จ่ายค่านายหน้าอะไรไปหมดแล้ว
ไปกู้เงินเข้ามาอีกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอัน
ค่ะ
อืม
เนี้ยท่าน ต้องระวังว่า คำว่าวีซ่ายกเว้นวีซ่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาให้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็คำนวณแล้วว่าคนไทยอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยไม่เกิน7 วัน เป็นหวัดปวดหัวปวดตัวร้อนตัวหน่อยก็ให้อยู่ถึง 15 วัน
อากงอากาศ
อืม
เผื่อไว้ให้หน่อย
ก็เผื่อมีเงินเยอะหน่อยก็ไปเที่ยว14 วันเขาคำนวณแล้วว่า
ค่ะ
ฮะ
น่าจะพอเพียงนะครับ
น่าจะเป็นมาตรฐานที่เหมาะสมที่สุดตอนนี้แก๊งหากินที่หลอกลวงค่ะมีลักษณะแบบที่ท่านเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ย
นี้เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อสัก2 อาทิตย์นี้เองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทางสถานทูตไทยที่โตเกียวก็
รายงานมา
รายงานเข้ามานะครับมีผู้ชายไทยไม่ใช่ผู้หญิงนะมีผู้ชาย
ครับ ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายถูกหลอก
ไทย
ห้าคนใช่ไหม
ค่ะ
5 คน
เห็นบอกอืม
5 คนนะฮะจ่ายไปคน
ค่ะ
ครับ
หนึ่ง
สอง
200,000 ถึง 300,000 บางคน 300,000 ไปถึงปุ๊บนายหน้าก็หายไปแล้วแล้วก็วีซ่า
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ไม่มี ใช่ไหมก็ตกพอหาตัวนายหน้าไม่เจอก็วิ่งมาที่สถานทูต นะครับก็พบว่าเจอถูกหลอกเข้าไปแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ท่านก็เสียเงินฟรีนะครับเราก็ไม่ทราบจะช่วยท่านอย่างไรก็ต้องขอบคุณทาง
ครับ
Nation TV ที่ให้มาออกวันนี้ก็จะได้ทำความเข้าใจ กับทุกคนนะครับไม่ว่าท่านจะไปโดยสุจริตโดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เขาให้ไปท่องเที่ยวเขาไม่ให้ไปทำงาน ใน14 วันก็ทำงานไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม14 วันคือเป็นวีซ่าที่งดเว้น15 วันเพื่อการท่องเที่ยวเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เที่ยวอย่างเดียว
ครับครับครับ
อืม
ลักษณะแบบนี้ท่านมีคำแนะนำยังไงคะกับคนที่บางคนเขามีความฝันบอกอยากไปทำงานต่างประเทศเห็นในหน้าเดี๋ยวนี้มีกันอยู่มากมายก่ายกอง
อย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับคือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานเองกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็
ค่ะ
เข้มงวดและพยายามสร้างมาตรฐาน ของการไปทำงานในต่างประเทศเพราะฉะนั้นไอ้การถูกหลอกแบบเก่าๆ
ค่ะ
ก็น้อยลงนะครับในไต้หวันในอิสราเอลในเกาหลีก็น้อยลงแต่ว่าพอญี่ปุ่นเนี่ยมีมาตรการนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
พวกหัวใสเหล่านี้ก็เกิดคิดถึงญี่ปุ่นขึ้นมาอีก และญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นสวรรค์นะฮะแต่ผมขอเตือนเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่รับแรงงานต่างชาตินะครับเพราะนั้นถ้าท่านได้ยินว่ามี งานที่ญี่ปุ่นไปทำไหม ไม่เก็บค่านายหน้าก็หลอก
คือเตรียมใจไว้เลยว่าเจอหลอกแน่
ไม่มีทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีเรื่องของการไปฝึกงานเนี่ยมีแต่ว่าต้องเป็นบริษัทลูกบริษัทที่เกี่ยวเนื่อง
ๆค่ะ อืม
ส่งไป2 ปี 3 ปีก็แล้วแต่เขาจะตกลงนะครับแต่ไม่มีที่จะมีคนซึ่งไม่ใช่บริษัท
ค่ะ
แล้วมาบอกว่ามีตำแหน่งงานที่ญี่ปุ่นไปทำไหมอย่างนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีมาตรการที่รุนแรงเขา คนญี่ปุ่นเองก็ไม่กล้าจ้างแรงงานที่ผิดกฎหมายเพราะว่าเขาปรับแพงมาก
อืม
ปรับจนเจ๊งนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านถ้าท่านได้ยินมีใครมาบอกว่าเดี๋ยวนี้หนึ่งไม่ต้องวีซ่าแล้วนะสองงานที่ญี่ปุ่นเงินดี
ค่ะ
นะน่าสนใจ ปีหนึ่งก็เป็นเศรษฐีแล้ว